ต่อนะครับเก้าพุทธานุสติอิติปิโสปัจจกวางอรังสัมมาสัมพุทโธวิช aja าาสัมมนโนส,สุขะโตโลกาวิทูน,นันตะโลปุร,ริสัตธรรมสาราติสัตตาเตวมุสตานังพุทโธปัจจกวาติสิทธัมมานุสติสวะฆา,าโตภะคะวะตาธมโมสันติิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกปะไนโกปะจตังเิติจัตโผวิญญูยิติสิเบสังฆานุสติ สุปฏ so, e, ิปันโนภควโตสาวกสังโฆสปฏิวะโตสาวสังโฆ่ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีขิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจตาลิปุยสายุคานยัตตาภุยสับุคลอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยตัขีนายโยอัีกันนิยอนุตลามุญญาเขตังโลกัสสติสิสอัตวา sa katwawa kuta latanang o satang tangutamang walang hitang tewam latanang kuta tc na rutina sape tu patawa sa pe tu ka vu basamen tu te sa katwawa tama latanang o sa tangutamang walang palihawu basamanang tama tc na santo nasan patawa sa pe paya vu basamen tu te sa katwawa sangka latanang พูตตังพูตมังว่ังอวุนายังปาวุนายังสังฆัเตเชนะสุตินานัสันตุปัตวาสัพเพโลกาวูปาสซเมนตูเตสิบสามพระกาถาสินะบัญชรสยาสนากาถาพุตธาเสตวฐมาลังสวานังจตุสัจจัสปังนะสังเยปิสุนะลาสัพพะตานังกะลาทายุพุตังอัตวิสตินัยกัสส เปฏิตามายังมันตะเกตเตมุนิศาลาเสพปฏิโตมายังพุโตทำมโมทวิโรเจเนสังโกปฏิโตมายังอุเรสศบะคุณังกะโลอาตายเมังอุโตสาลิพุโตจัตากิเนโคตันโุปิติปะคะสาสมิงมุขลานุจาวะมะเกจัตากิเนสามัเนมายังอาสุวรันนาทารู กษัตริย์ปัจามหานามป่าสุมาสุตตะเกเกิสันเตปิติปักาสมิงสุยุวาปังกาโลนิสินโนสิสัมบันโนโสปิโตนบุงเกวุกุมาลกษัตรเฮลุเมศิขิตาวัตะโกโสเมียงวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณางกาโลบุญนวงคุลิมาโลเจ้าปรีนันตสิวาลีเทลาปัญจิมีชาตานาลาเตเตอากามาเสสัสสิติมาเทลาวิชิตาสินัสสาวกา เอเตสีต e si ิมาเตนาสิตะวันตัวซีโนนะคะาซาลันตาซีนาเตเชนะอังคาเมงคีสุสันติตานาตานนงบุลาโต้อาสิตะกินเนมเมตาสุตะกังตาจักกังปัสโต้อาสิวามิอังคุลิมาละกังคาตโมลาเปรินตังจากอายานาปิยสุตะกังอากาเสสตานังอาสิเสสซาปัสันสิตาชีนานานาวะสังยุตาสาปะปากาลังกัตาวาตัปิตาดิสันชาตา ไฟลันจันตุปาตาวาอาเซีซาวินายยันตัวนันเธสินาเตะสาว์สัตตัเมินสกิจเตนในสตางสัมผัสแตปัญเลีสินาปัญเชลามาซาไม่วิ่งตั้งไม่ยึดหลัสัตว์ทาปะดินตุมังส์สปติมาพุกสาสภาเยเชวะมันโตสุขโตสุนักโกสินานุภาเวนัสิตุปาตาวโอธรรมานุภาเวนัสินานิสังโกสังขานุภาเวนัสินันตาลายโยจตั้มานุภาวะปาริโตเจลามิสินาปัญเชลีี 14ဘော့သွာဖာဟုံမဟာကာဖာဟုံသံဃာသမမိနေမိတသဝိလံတံချိမေကလံဝတေတခဝယတဆေနမာလံတာနာဒိတမဝိရှင်းာသိတဝါမုနိန္ဒောတံတေယသာဘန္တေဆေယံမင်္ဂလာနိမာလံဒိရေကမပိရိတ္သာသပံလံတိမောလံပနတာဝကမတပဒိုင်တေယံခੰသံတိသုတံတဝိရှင်းာသိတဝါ มุนินทรายดันเตกสะปนต์ตุเตยมังคละณีนานังเกเรงกัจฉะวะลังอะติยันตะปูตังตะวะกิจจากัมมะสนิงวะสุตารุหนันตังเมตตังปุเสเฆกัมวิจีนาสิจจะวะมุนินทโรดันเตกสะปนต์ตุเตยชัยมังคละณีโวกีนะคัฏฐะกัมมาติอัตตะสุตารุหนันตังทาวันติโยชะนะปะตังกุลิมาละวันตังอิปิปิสังคะตะมะนุชิตะวะมุนินทโรดันเตเอกะสะปะรนต์ตุเตยชัยมังคละณีกัตวานะกาตะมุตะลังอิวะกาปิเนยาจินทะยะโตวะจะนังชะนะรายะมังเสสันเตนะโสมะวิจีนา ขตาวามุนเนโยตัวตันเตยอย่าวนตเตใสใสยมังคลานีสัตจังวิยมาติสักจักวาตกีตุงวาตาบิลปินามันางอันที่อันตะพูดทางปัญญาปฏิปจลิตัิดต่วามุนเนโตัตันเตยซนตเตใสยมังคลานีนันตัปัตะพูจวิทางมหิติบุเตนันตี่ตะจเนะมาไปยันตเยปปติสวิชินาสิตาวามุนินโันเตยอนเต สยามังคลาณีทุกังอติเตโบจักขีนะตุตะตังธัมมังวิโสติโสติเมธิภากาภิธานังยานาคะเรนามวิชินาสิตะวามุ่นเฑนโตตะนเตยยะสาภนต์ุเตยสยามังคลาณีตะภิปุตะสยามังคลาณังคันถาอยู่วะจะโนทีนะทีเนสัลละเตมะตันทีตะวันนะเนกวีวิตานิจุปะตะวาณีโมฆังสุขังอภิกามัยยะนะลุสาปันโย Mahara ni ko na to itaya sa papani nang bulen ta wa pa la mi sa papan to sambo di mo tamang itin na sa tiwa ti uno te, te sa yamang kalang sa yan to po ti yamu len sa kayan nan nan ta mi wan no e wan ta wan mi sa yo di ni sa ya su so, sa yamang kali ta lang si se pa ti po kali ga pi se ke sa bo nang wa mo na ti su kantang kalang สุปาพต่งสุมที่ตังสุขานุสุมุนตัจ้สุยถ้าพ่อมาจ่ายสุปาตังกีนนังตายะกัมมังวาจากัมมังปัตังกีนนังปัตังกีนนังมโนกู่ัมมังปานิติเตปัตังกีนน่าปัตังกีนน่านิ่กตัววานระตัตตาเทปัตังกีนเนปาวันตุสัพพ่อมางคันลังหลักขันตุสัพปเิวัติสัพพับุจานุปาเวนะาศตัสุดมิปาวันตุเตปาวันตุสัพ พวันตุสัพพะมังคลังตะคันตุสัพพติววตาสัพพะธรรมานุปาวีนะสัตตสุติปวันตุเตพวันตุสัพพะมังคลังักขันตุสัพพติววตาสัพพะสังฆานุปาวีนะสัตตสุติปวันตุเตสีมาปันติฐานะคาถายาเทวตาสันติเวรละวา วาชินีตูเปตเลโพธิคาเลตาหญิงตาหญิงตาธรรมะตานีนะปวะวันตุปุชิตาโสจึงกาโลเตทะวิหารมัทะเลเถราจามัชฌิมามัชฌะนาวกาจะปิกาวสาลามิกาธานปฏิอุปัสกาคามาจะเทสะนิกามาจะอิสลาสับ ปะนาปูชาสุขิตาปวันตุเตชาลาปูชาเยปิจะอันตะสัมปวะสังเสริฐสัตาหัตาโวปะปัติกานิญญานิกังธรรมะวะลังปันติจะเตสะเปิดุขะสะกาลุตุนกาลุตุสังขายังธาตุขีลังสัตังธรรมโม ธรรมัตธาลาจะปุคลาสังโฆหนตุสมังโฆวะอาตายะจะอิตายะจะอัมเหหลักคาตุสัตถโมสัเปปิธรรมจาริโนอุทิงสัมปาบุัยามะธรรมเอาลียัมปาเวทิเตยบาสันนาหนตุสัเปปิปานิโนพุทธะสาสนี สัมมาทารังปเวชันตกาเลิเทวปรปวัตสตตวุุติปาวายะสันตานาังสมิติงเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะาอกกันละจังมิจังหลักันตปุตตะกังเอวังเมนะราชาโนปราชันหลักันตุสัพพทาสิกุเทวตาปุยโยชนะ กาตาตุกาปตาจะนิทุกาปยปตาจะนิปยาโสกะปตาจะนิโสกะวุนตุสัพเพปปะนิโนเอตาวตาจะหามิหิสัมปะตังบุญะสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทตุสัมปะสัมปติสิทธิยาทานังทัตทานตุสัตยะสีลังรักันตุสัปปตาภาวนาบีลตาวุนตุกัจจันตุเทวะ คาตาสิบเจ็ดสุ망คังคาตาวันตุสับปังสุมังคัลังลักขันตุสัพะเทวตาสัพพะพุทธาวนุปาเวนะสวดีวันตุนิรันตรังวันตุสับปังสุมังคัลังลักขันตุสัพะเทวตาสัพพะธรรมานุปาเวนะสาธุสวดี <árias> สวัสดีโวนตุนิรันตะลงังวนตุสัพพังสุมังคข้าลังหลักขันโตสัพพะเทวตาสับพะสังขารุปาเวนะสวัสดีโวนตุสวัสดีโวนตุนิรันตะลงังสัพเพพปุตตาปะละป,ละปะตาปะเจกายังจะยังพลลังอาลหันตานางจะเตชเชนะหลักขันปันตามิตรสัพพะโซ สัพเพปุทธาปัลปัตตาปัจเจกายังจจยังลังอาลันตานังจากเตชีนะหลักขันปันธามีสัพปโสสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกายังจจยังพลังอาลันตานังจากเตชีนะหลักขันปันธามีสัพปโสสัพเพพุตธาพุทธาปลปัตตาปัจเจกายังจจยังพลังอาลันตานังจากเตชีนะหลักขันปันธามีสัพปโส สัพเพพุทตาปลัปตาปัจจกายังจยันปลังอาหันตานางแคทีชนหลักขันปันามิรสปะสสัพเพพุอตาปลัปตาปัจจกาปัจจกานันจะยานพลังอรลันตานางแตชีเนาลักขันปันามิสปะส สเปปุตตาปลปัตาปัจเจกายังจายังพลังอาลันตานังจะเตชนะหลักฐานปันตามิสปัสโซสเปปุตตาปลปัตาปัจเจกายังจายังพลังอาลันตานังจะเตชนะหลักฐานปัณามิสปัสโซสเปปุตตาปลปัตาปัจเจกานังจายังพลังอนลันตานังจะเตชนะหลักฐานปันตามิสปัสโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจกจิอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรได้อนิสงส์แห่งการบูชาพระาารยนาไทยด้วยการสาธนายายบทสวดมนต์พระประสตรูติพระปริตและพระคาถาหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกไฟทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญตั้งฐานลูกและทางธรรมขอเทปขอตัวเทพเทวดา,า,าทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธนายายมน แด้ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโวยยรปรดอำนวยพรในแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภ้าปิตายอดเสรษฐีเหรียญกย็เสรษฐีเหรียญไว้คู 8, ่ปดตลอดจนวัตถุมงคลทางบวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุทุกประการเทินสาธุสาุสาธ